สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูความสวยงามของนกอีโก้ง หรือภาษาอังกฤษคือ Purple Swamphen นะคะ นกอีโก้งเป็นนกน้ำในวงนกอัญชัน รูปร่างดูเผินๆของนกชนิดนี้ คล้ายแม่ไก่ตัวโตๆ ล่ำสันแต่ดูเก้งก้าง เพราะขายาว คอค่อนข้างยาว ปากอวบ สั้นและหนา ตรงโคนปากมีกระบังหน้าสีแดงดูเด่นชัด ปีกสั้น ขนหางสั้นมากจนดูเกือบไม่มีหาง ขาและนิ้วเท้ายาว ลักษณะนิ้วที่ยาวก็จะมีประโยชน์ในการเหยียบย่ำไปบนกอวัชพืชในน้ำ พวกเขาสามารถเดินหากินบนกอไม้ในน้ำได้ดี ถิ่นอาศัยของนกอีโก้ง พบได้ตั้งแต่ในยุโรป แอฟริกา อินเดีย จีน พม่า พบได้ทั่วประเทศไทย มีชุกชุมในภาคกลาง ลาว เวียดนาม มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ ไปจนถึงประเทศออสเตรเลีย อาหารของนกอีโก้ง จะกินทั้งพืชและสัตว์ กินพืชน้ำ เมล็ดพืช ผลไม้ หอย แมลงต่างๆ รวมทั้งชอบขโมยไข่นกอื่น และลูกนกอื่นกินเป็นอาหารด้วย พฤติกรรมของนกชนิดนี้ ชอบอาศัยอยู่ตามสระน้ำ หนองน้ำ โดยเฉพาะบริเวณที่เป็นแหล่งน้ำขนาดใหญ่ ซึ่งมีพืชน้ำขึ้นอยู่ ชอบอยู่รวมกันเป็นฝูงเล็กๆ ใช้เวลาส่วนใหญ่หลบซ่อนตัวอยู่ตามดงกก หรือกอหญ้านั่นเอง นกอีโก้งออกหากิน โดยเดินตามริมน้ำ ถ้าถูกรบกวนจะวิ่งหนีไปบนพื้นน้ำ โดยการขยับปีกช่วยกัน ทำให้ขาของมันไม่จมน้ำ จะบินหนีก็ต่อเมื่ออยู่ในอันตรายจริงๆเท่านั้น เป็นนกที่บินไม่เก่ง แต่เมื่อบินไปพบกอหญ้าที่รกทึบ จะบินลงไปซ่อนตัวอยู่เงียบๆในนั้น จนอันตรายผ่านไป ในวัยเจริญพันธุ์ นกอีโก้งจะผสมพันธุ์ปลายฤดูฝน สร้างรังบนพื้นดิน ริมฝั่งน้ำ รังทำขึ้นจากลำต้นของพืชน้ำที่อยู่รอบๆ โดยมันจิกถอนออกมาทำรัง ออกไข่ชุดละประมาณ สามถึงสี่ ฟอง ทั้งคู่ช่วยกันทำรัง การฟักไข่กินเวลาประมาณ ยี่สิบแปด วัน ลูกนกจะมีขนปุยสีดำอมน้ำเงิน ลูกจะยังอยู่ในรังประมาณ สองถึงสาม วันก่อนที่จะลงน้ำ ปัจจุบัน นกอีโก้งเป็นนกประจำถิ่น พบได้บ่อย และมีปริมาณปานกลาง จัดเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง ตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ